ค่ะ ที่นี่ อิควายแคมปิ้ง นะคะ ได้บรรยากาศนะคะ หนีความวุ่นวายจากเมืองหลวงนะคะ มาอยู่ที่ อิควายแคมปิ้ง บรรยากาศได้มากค่ะ ชิลๆ ชมพระจันทร์จิบเบียร์เบาๆ สบายๆ ค่ะ
อืมลูกค้ามาจากไหนคะ
อืมมาจากนครปฐมเหมือนกันค่ะ แต่ว่าหนีความวุ่นวายจากนครปฐมค่ะในเมืองค่ะหนีออกมาทางนี้
ค่ะ
เพื่อนมาจากหัวหินนะคะ
มากี่คนคะเนี่ยกี่สาว
สี่สาวค่ะ สี่ power girl
อ่าฮะโสดไหมคะสี่สาวเนี่ย
คนหนึ่ง คนนี้โสด รีบพูดเลยนะ แต่ว่าบรรยากาศได้ค่ะ บรรยากาศได้จริงๆเงียบสงบแบบพอใจค่ะ
เงียบไหมคะ
พ่ออยากพ่อทำงาน
บรรยายเป็นคำพูดไม่ได้ต้องมาเจอเองค่ะ
ถูกต้อง โอ้โห นี่ไม่ใช่หน้าม้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้ไม่ใช่หน้าม้าเลยนะคะ ดูด้วยค่ะ ไม่มีหน้าม้า
กว่าจะเข้ามาได้จมมัน
กว่าจะมาถึงได้ แต่ก็
กว่าจะจะมาถึงได้
แต่ก็สมกับ
บนแล้วบนอีก
เออสมกับ สมกับ
การเดินทางใช่ไหม
อ่า ใช่ค่ะสมกับ
อุ้ยเราดวงไอ้นี่มันสวยมากเลย
สมกับบรรยากาศค่ะ
บ้าน
มาเดี๋ยวพระจันทร์ก็ขึ้นตรงนี้พอดี เดี๋ยวอีกสักครู่หิ่งห้อยก็จะเริ่มออกนะคะสาวๆ โอเค ขอบคุณค่ะ
ค่ะ